สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนดัง Channel อีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กองละคร เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ภาพและคลิปยังมีออกมาให้เรารับชมกันอยู่เรื่อยๆ บักนินกับคุณโฉมทำอะไรกันบ้างนะ แอบมีโมเมนต์อะไรมุกเข้มนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพและคลิปกันก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องคนดัง Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
น่ารักหรือเปล่าแต่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง บอกรักใครไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเท่าที่เห็นทั้ง